ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ May Secret ค่ะ EP ที่ 27 นะคะ วันนี้นะคะ ปฏิบัติการของวันที่ 27 นะคะ ปฏิบัติการการสำนึกรู้คุณนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดชีวิตมหัศจรรย์ เรื่องราวมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เรามาถึงวันที่ 27 นะคะ วันนี้พี่เมย์บอกว่าไม่ยากเลยนะคะ กับการที่เรารักตัวเองนะคะ รักตัวเองแล้วก็มองตัวเองอย่างชื่นชมนะคะ ทำอย่างไรกับปฏิบัติการนี้นะคะ การสำนึกรู้คุณในตัวเอง ซึ่งเราจะดำเนินการโดยการที่ส่องกระจกนะคะ เรียกว่ากระจกแห่งการสำนึกรู้คุณนะคะ ให้ขอบคุณคนที่อยู่ในกระจกก็คือตัวเราเองนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าใครบอกว่าเอาเดินทางบ่อยๆแล้วพี่เมย์ไม่ได้อยู่บ้าน บางทีไม่ได้อยู่ที่ทำงาน ถ้าวันนั้นเราตรงกับปฏิบัติการนี้แล้วเราจะส่องกระจกที่ไหน อาจจะนำกระจกติดตัวตัวเองไปได้นะคะ หรือแวะเข้าห้องน้ำที่ไหนนะคะ ที่มีกระจก หรือว่าทานข้าวที่ร้านไหนแล้วมีกระจกนะคะ แต่ว่าอย่างแรกตอนเช้านะคะ ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ย จะต้องมีการทำการบ้านก่อนเลยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติการนั้นน่ะ จะต้องทำไว้ก่อนนะคะ แล้วพอระหว่างวันเมื่อคุณไปเจอกระจกนะคะ แล้วเราก็ดำเนินการในทุกช่วงที่เจอกับกระจกและเห็นตัวเองนะคะ ทีนี้ในรายละเอียดนะคะ พี่เมย์ไปเร็วไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาเกริ่นกันนิดนึงก่อนนะคะ สำหรับการที่เราจะไปนะคะ ในเนื้อหาของการปฏิบัติการในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรียกเป็นว่า เป็นกระจกมหัศจรรย์แล้วกันนะคะ การที่เรานะคะ อาจจะเป็นคนที่ ส่องกระจกแล้วเราก็ไม่เคยได้พูดอะไรหรือว่าได้ดูตัวเองชัดๆสักทีนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าระยะเวลาหรือภารกิจมันเร่งรีบไปหมดเลยนะคะ แล้วก็การใช้เวลากับกระจกเป็นอะไรที่แบบว่า คือเป็นระยะเวลาที่ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะคะพี่เมย์อยากจะให้คุณนะคะ คิดว่า เมื่อคุณนะคะรู้ว่าบุคคลในกระจกนั้นน่ะนะคะ เป็นคนที่ คุณจะต้องรักมากแค่ไหน จะต้องดูแลเขามากแค่ไหน เพื่อให้ตัวคุณนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ การที่คุณสำนึกรู้คุณในตัวเองของคุณ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะคุณคือคนที่เป็นคีย์หลักนะคะของการใช้ชีวิต คุณคือคีย์หลักเลยที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ในตัวคุณก็คือสุขภาพร่างกายของคุณทั้งหมดนั่นเองนะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าคุณนะคะ พี่เมย์อยากให้คุณเริ่มต้นด้วยการทำแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าถ้าเราส่องกระจกแล้วนะคะ เราเห็นหน้าตัวเอง เราบอกได้ไหมว่าเรารักคนในกระจกนั้นมากแค่ไหนนะคะ บอกตัวเองได้ไหมว่ารักเขามากแค่ไหน จะเสียสละเพื่อเขาได้มากแค่ไหนนะคะ การที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ เมื่อเราสำนึกรู้คุณบุคคลในกระจก ความรู้สึกขุ่นเคือง หรือความรู้สึกไม่พอใจ ความรู้สึกผิดหวังหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่เคยเกิดขึ้นในตัวเอง จะหายไปอย่างมหัศจรรย์ ไม่เชื่อทุกคนลองพิสูจน์ดูด้วยตัวเองนะคะ ความรู้สึกที่เป็นลบเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เป็นการสร้างความเสียหายให้กับชีวิตตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกอันทรงพลังที่มากกว่าความรู้สึกใดๆก็คือการสำนึกรู้คุณนั่นเองนะคะ และเมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณกับตัวเอง คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง แล้วคุณจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนความรู้สึกภายใน สิ่งที่คุณไม่พอใจตัวเองมันจะหายไป และเมื่อคุณสำนึกรู้คุณความเป็นตัวตนของคุณนะคะ สภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะ มีความรู้สึกดีมากๆ แล้วก็ดีมากขึ้นทุกวัน รู้สึกว่ามีความรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความมั่นคงยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นคนที่จะมีพลังนะคะ เขาเรียกว่าพลังแห่งการสำนึกรู้คุณที่คุณทำกับตัวเองและสำนึกรู้คุณตัวเองน่ะ จะเป็นพลังแห่งความมหัศจรรย์ที่จะทำให้คุณน่ะรักตัวเองยอมรับตัวเองในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ การปฏิบัติการนี้นะคะ ให้คุณนะคะไปที่กระจกตอนนี้เลยถ้าทำได้นะคะ หรือว่าจังหวะไหนก็ได้ที่ทำได้นะคะ มองตรงไปที่บุคคลที่อยู่ในกระจก แล้วเอ่ยคำว่าขอบคุณนะคะ ดังๆ พี่เมย์ถึงบอกว่าอยากให้ทำก่อนในตอนเช้าก่อนออกจากบ้านนะคะ ว่าขอบคุณเต็มหัวใจ ขอบคุณนะคะ ให้รู้สึกว่าขอบคุณเขาอย่างเต็มหัวใจ ให้ยิ่งรู้สึกนะคะว่าคุณน่ะรู้สึก ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณในความเป็นตัวเอง ขอบคุณที่ตัวเองเป็นคนที่แข็งแกร่ง ขอบคุณที่ตัวเองผ่านพ้นอุปสรรคใดๆมาได้ ขอบคุณที่ตัวเองเป็นคนที่มีหัวใจเข้มแข็ง ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนกล้าหาญ ขอบคุณตัวเองที่มีชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่จะมีชีวิตต่อไปจนพบกับชีวิตที่มหัศจรรย์ ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่คุณมีหัวใจที่ดีและยึดมั่นในความดีและยึดมั่นในการสำนึกรู้คุณ ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่มีความสำนึกรู้คุณอยู่ในแก่นแท้ของจิตใจ คุณพูดอย่างไรก็ได้ ที่จะขอบคุณตัวเองที่หน้ากระจก ขอบคุณคนที่อยู่ในกระจกนั้นนะคะ ขอบคุณด้วยความสำนึกรู้คุณจริงๆนะคะ ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ในชีวิตนี้ตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับตัวเองนะคะ คุณผ่านอะไรมาบ้าง แล้วคุณได้ขอบคุณตัวเองจากเหตุการณ์เหล่านั้นแล้วหรือยัง ขอบคุณที่คุณก้าวข้ามผ่านแต่ละเรื่องราวมาได้ ขอบคุณที่คุณมีชีวิตในแต่ละวันนะคะ อย่างมีความสุข ขอบคุณที่คุณใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนมีเหตุผล ขอบคุณตัวเองที่มีจิตใจดี ขอบคุณตัวเองที่มีจิตใจเมตตา ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนขยัน ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนที่มีสุขภาพดี ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายและมีความฝัน คุณสามารถที่จะพูดได้ทุกอย่าง และทีนี้สิ่งที่พี่เมย์อยากจะให้คุณทำนะคะ ให้คุณกล่าวขอบคุณแบบจริงจังนะคะ ให้คุณกล้าหาญจริงๆที่จะมองในกระจกแล้วกล่าวออกมาดังๆ 3 สิ่ง ในตัวของคุณที่คุณสำนึกรู้คุณนะคะ ถ้าเป็นพี่เมย์ พี่เมย์จะกล่าวขอบคุณหัวใจของเราก่อนเลยนะคะ หัวใจสติปัญญาแล้วก็สุขภาพนะคะ ของอวัยวะทั้งหมดเลย พี่เมย์จะกล่าวแบบนี้นะคะ ขอบคุณเขา ขอบคุณเขาอย่างจริงจัง แล้วพี่เมย์จะบอกว่าสำหรับใครที่เดินทางมาถึงจน EP 27 แล้วเราก็ คุณมีพลังแห่งการขอบคุณนะคะ อย่างเข้มแข็งแล้ว มีพลังแห่งการดึงดูดของการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณอย่างทรงพลังแล้ว คุณจะรู้สึกได้เลยว่าบริเวณหัวใจของคุณน่ะ มันจะเขาเรียกว่าตื้นตันนะคะ จะตื้นตันแล้วรู้สึกอัดแน่นเต็มไปด้วย เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกเป็นสุข แล้วน้ำตาของคุณจะไหลออกมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ นั่นคือการสำนึกรู้คุณได้ผลอย่างมหาศาล และจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณโดยเร็ว และนั่นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะการสำนึกรู้คุณ คุณได้ทำมาตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP ที่ 26 27 พลังนะคะของการดึงดูดพลังแห่งการสำนึกรู้คุณนั้นได้ฝังอยู่ในใจของคุณแล้ว และเป็นพลังอันแสนวิเศษที่ทำให้คุณสามารถนะคะ ที่จะตื้นตันและออกมาเป็นน้ำตาได้ และพลังงานเช่นนั้นแหละคือพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ คือเวทมนต์ของคุณทุกครั้งที่คุณสำนึกรู้คุณแล้วคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่คุณอิ่มอกอิ่มใจนะคะ แล้วก็ตื้นตันใจจนน้ำตาคลอแล้วเราก็ให้คุณมั่นใจได้เลย วางใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณปรารถนาจักรวาลกำลังนำมาส่งให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องสงสัยและไม่ต้องลังเลนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ความลังเลสงสัยคือการไม่เคารพ การไม่ให้ความสำคัญ คือการที่ไม่ให้ความสำคัญ สิ่งเหล่านั้นเขาก็จะไม่มา ถ้าคุณลังเลสงสัย เท่ากับว่าคุณไม่เห็นความสำคัญ ถ้าคุณไม่เห็นความสำคัญแล้วเขาจะรักคุณได้อย่างไร เขาจะเข้ามาอยู่กับคุณ จะเข้ามาเป็นสมบัติของคุณได้อย่างไร ให้คิดแบบนี้นะคะว่าให้วางใจ กฎของแรงดึงดูดเป็นกฎ เรื่องจริง เป็นกฎของจักรวาลที่มีอยู่จริงนะคะ และกฎของแรงดึงดูดนะคะ จะนำสิ่งที่คุณปรารถนามาให้เมื่อคุณสำนึกรู้คุณเขาอย่างจริงจัง และทำต่อเนื่อง พี่เมย์การันตีนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือปฏิบัติการของวันที่ 27 นะคะ EP ที่ 27 ที่คุณจะต้องสำนึกรู้คุณตัวของคุณเองนะคะ และมาถึงวันนี้พี่เมย์มั่นใจได้เลยว่าคุณกล่าวขอบคุณตัวเองแล้วนะคะ กับ 3 สิ่งที่คุณรู้สึกว่าสำนึกรู้คุณจริงๆในตัวเอง คุณจะตื้นตันแล้วน้ำตาจะเอ่อออกมาจริงๆนะคะ ต่อหน้ากระจกเลยนะคะ พี่เมย์รับประกันเลยนะคะ ว่าถ้าคุณได้ปฏิบัติการมาทั้งหมด 26 วันแล้ว 27 วันนี้นะคะ คนที่เขาปฏิบัติการมาแล้วต่อเนื่องพลังของสิ่งนี้นะคะ จะเป็นพลังอันแสนวิเศษ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณได้ฝึกฝนและทำมาเรื่อยๆ และพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะเพิ่มพูนมากขึ้น แล้วคุณจะเปรียบเหมือนคนที่มีเวทมนต์นั่นเองนะคะ คนหลายๆคนหรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายนะคะ ที่ท่านได้ทำเรื่องราวเหล่านี้ ทำไมเขาถึงพูดว่าคุณมีพลังเสกในตัวเอง คุณสามารถเป็นมนุษย์ที่เสกสรรได้ทุกอย่างทุกสิ่ง คำพูดนั้นเขาพูดออกมาได้อย่างมั่นใจ พลังใจที่พูดออกมาได้เพราะว่าอะไร เขาเป็นคนที่สามารถเสกได้เพราะเขารู้ไงคะ ว่าความลับนี้พลังแห่งการสำนึกรู้คุณทำให้คุณมีชีวิตเหมือนเสกสรรได้ และนี่คือปฏิบัติการของวันที่ 27 นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนนะคะ ทุกๆวันในตอนเช้าพี่เมย์นะคะ รีมายทุกคนนะคะ ทุก EP เลยนะคะ ว่าตื่นนอนขึ้นมากล่าวคำว่าขอบคุณที่คุณได้มีโอกาสนะคะ ตื่นมารับวันใหม่ มีโอกาสอีกวันหนึ่งที่ได้ใช้ชีวิตที่มีความสุข ได้มีโอกาสพบเจอกับเรื่องราวมหัศจรรย์ ได้มีโอกาสที่ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองปรารถนา ได้มีโอกาสที่ทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ ได้มีโอกาสพบกับความสำเร็จ พบกับผลลัพธ์อันดีเลิศ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ คุณสามารถ ครีเอท นะคะ ประโยคของคุณในตอนเช้า เพื่อให้คุณได้พบกับเรื่องราวดีๆ ชีวิตที่ราบรื่น คุณสามารถ ครีเอท หรือว่าเรียบเรียงประโยคของคุณได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ 10 สิ่งดีๆที่คุณจะต้องเขียนแล้วก็อ่านด้วยความสำนึกรู้คุณนะคะ แล้วก็ปฏิบัติการของแต่ละวันนะคะ ที่คุณจะต้องทำนะคะ ตั้งแต่วันแรกนะคะ จนถึง 28 วัน วันนี้เราก็มาถึงวันที่ 27 แล้วนะคะ มาถึง EP ที่ 27 ก็ถือว่าเรานะคะได้มีประสบการณ์ในการที่เราได้ทำกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับการสำนึกรู้คุณ แล้วคุณก็รู้แล้วตอนนี้นะคะ พี่เมย์มั่นใจนะคะ ถ้าคุณได้ทำนะคะ ปฏิบัติการตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้ จะต้องมีเรื่องราวดีๆ และสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณไม่เว้นแต่ละวันแน่นอนนะคะ ถ้าคุณได้ทำอย่างจริงจัง แล้วก็มุ่งมั่นและมีความรู้สึกเหล่านั้นจริงๆ คุณจะได้พบกับเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวมหัศจรรย์แน่นอนนะคะ พี่เมย์มั่นใจนะคะ แล้วใครถ้าพบกับเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไหน เรื่องราวดีๆแบบไหนแชร์กันได้เลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ และนี่ก็คือ EP ของวันที่ 27 นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคน ก่อนนอนนะคะ ทุกคนต้องกำก้อนหินมหัศจรรย์ ขอบคุณเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในระหว่างวันแล้วก็หลับไปกับพลังงานดีๆนะคะสำหรับ EP ที่ 28 นะคะของวันที่ 28 นะคะจะเป็นเรื่องราวของการที่เรานะคะจะสำนึกรู้คุณนะคะเรื่องของการจดจำเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะว่ามีเรื่องราวมหัศจรรย์อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณมากมายแค่ไหนนะคะและเรื่องราวเหล่านั้นเราจะต้องจดจำไว้และกล่าวคำขอบคุณเขานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในรายละเอียดนะคะว่าเราจะทำอย่างไรใน EP ที่ 28 ของวันที่ 28 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้นะคะพี่เมย์ต้องลาไปแล้วแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆมีชีวิตที่มหัศจรรย์นะคะในทุกๆวันค่ะเจอกันใหม่ค่ะใน EP ที่ 28 นะคะค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ